หนึ่งสอง
พี่ชายผมเป็นกำนันหน้าที่ให้บริการรัฐบาลลาเขาจ้างผมมา
พี่นาผมรับรับ
เงินเดือนก็ไม่เท่าไหรเจ็บป่วยแล้วพอได้ค่ายา ผู้ใหญ่กำนันพ่อ
อีกหน่อยอีกหน่อย
เอาต้นไหน ต้นหน้าเนี่ย
ทำงานมีความสุขมากปกปกติไม่ขนาดนี้ เขาบอกว่า
พริก
ทีมงานนี้ใส่ชั้นในบางคนและไม่ใส่บางคน เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ว่าคนไหนไม่ใส่นะ จะถ่ายให้ครบร้อยเสาเลยวันเนี้ยหนึ่งสองสามไป
ถอยหลังไปหน่อยก็ได้ สมัยนี้ก็มีเครื่องยนต์ปั่นไฟออกจากไมโครโฟน แต่ก่อนคุยกันบนศาลาก็พัฒนาเป็นสภาตำบลไว้ปกป้องสิทธิคนโจรโจรไว้ปกป้องสิทธิคนโจรโจรและจากไอ้พวกพ่อ
สี่สิบกว่าต้นน้องบรับโอ้ยสี่กี่เมตรนะ
อันนี้พวกยาวสี่เมตรห้าสิบครับ
สี่เมตรห้าสิบนี่คือแรงคนเลย ดูนะเราให้เห็นเห็นกันเลยนะ
เอาตรงละ
เนี่ยเราก็ต้องเทคโอ้ย
ไปไปไม่เป็นไรท่อมทิ้งไม่เป็นไร
โห
ท่อติดท่อ
ยอดทีมเวิร์คครับ
แค่สองเมตรห้าสิบครับ
ขุดสองเมตรห้าสิบสาวสามเมตร แล้วเราจะยม
เจ็บครับ
ลงไปในหลุม รึมแล้วคุณดูความสุดยอดเหรอพี่ก้อง ตอนเช้าไปไปไหนมาพี่ก้อง นี่ไม่ใช่ ดูยามก่อน
ย่ามรองบ่าครับ
ทำดีได้ดีใส่ฟองน้ำไว้ข้างในแล้วพี่หน้านี้คือเหล็กใส่ขาเลย
ครับ ดามน้องๆเลยครับ
อันนี้เป็นร้อยโลอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นร้อยโลอ่ะ
ร้อยร้อยกว่า
ร้อยกว่า
ตกร้อยกว่า
อันนี้หกเมตรอ่ะ
เสาเข็มมุกเม็ด
แล้วเรามาดูว่าหกเมตรเนี่ยใช้แรงคนขย่มลงอ่ะกล้องมา
อ่ะ ส่งหลานมาจ้อย ไป
ถ้าจ้อหน่อยแจ๋ว
โอ้โหสองร้อยเหรอ
เดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีกอ้าวอ้าวอ้าว
เอาไหมครับ อันนี้สองร้อยโลนะครับ
เอ้า
สองร้อยโลครับ
ดันพี่กัก กักดัน กักดัน เออ
โอ้โหวันหนึ่งนี้วันนี้ร้อยกว่า แล้วเราขย่มก็วันเป็นร้อย แบกก็วันเป็นร้อย เอาแล้วครับ
เดี๋ยวใกล้ยมแล้ว
อยู่ซ้ายนะ ขวาป้อง
ลง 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 ไป
ไป
ขึ้น
ช้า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 
รบ
ได้เวลาถอดย่าม พี่พุ่งกันห้าต้นก็เหนื่อยแล้วพี่มาพุ่งจบเลย
โอ้โหกำลังใจมานะ เออสดชื่นนะครับ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ อาชีพ ทึ่งครับ หาดูยาก เอาเลยครับพี่นาฏ
ควันใจใกล้ใจแม่สาวรำวงกระโปรงมันบานควันใจชาวบ้านกับพ่อกำนันลาคุณอาผู้ใหญ่พ่อ
โอ้ยพี่นาฏพี่นาฏอีกนิดได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวต้นไหนอะ
ผมถามนิดนึง อาชีพทึ่งนะครับ ใครเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงนะครับ บอกทีว่าคุณเคยเห็นอาชีพนี้ไหม ผมอยู่กับทีมงานโน้ตนาฏครับ มาครับ
ขวัญใจชาวบ้านกับพ่อกำนันลาคุณอาผู้ใหญ่ผมเป็นผู้ใหญ่พ่อ
โอ้โห
ปึ๊บอืม
มัน โอ้ยหลังเคส มา เอาละ
ตาดาดาดาตา
อาชีพขึ้นครับ
ดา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 ตาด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 าตาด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 าตาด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 าตาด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 าตาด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 าพ่อ
จริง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 ทำตั้งแต่สิบโมงเช้า ตอนนี้จะสี่โมงแล้วมั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปให้สูงๆพี่เดี๋ยวให้น็อตยกขึ้นมา
หรือว่าแบบ
ไป บัวลอยจะเพื่อนยากทำไมจากกันเร็วเกินไป บัวลอยเธออยู่ที่ไหนละเคยรู้บ้างไหมละโหนกคิดข้ามหนึ่งเป็นบัวลอยพ่อ เอานี่ไหม
คืออย่างนี้เลย ดึงอย่างนี้เลย
แสดงไม่ได้ใส่
อ่าแต่ไม่ใส่ ถ้าใส่แล้วจะไม่กลัวหลุดอ่ะพี่ผมเอาเองผมเองมา
ตาตาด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 าตาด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 าตาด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 าตาดาตาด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 าตาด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 าพ่อ
เขาที่สุดยอดกันจริงๆ
ตาดาดาดาตาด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 ันดันนาห้ามไม่น้อยเหลือเพียงใจลอยดอยทำมาหลายปีตาดล้อละตอนกาไม่ดีด้วยบ้านดีอยากมีเมียความโจรเป็นโอบาตาของเกตขวางทางลาของใจโหลดพ่อ
ได้ เนี่ยเห็นไหม
ไม่ใส่ติดดินดีดีดี
เอาเหล็กไว้หน้าไว้หลัง เอาวาง
ผมยืนให้พี่โนต
มาครับเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงนะครับ บอกทีดูจะยอดอะไรเอาไปครับ
รักกันชอบกันต้องกินข้าวแบ่งกันด้วยเปล่าจะเอาอะไรทำกิน ดีดีละห้ามยังต้องเช้าห้ามเปล่าจะเอาอะไรต่อรอน้องนางคงไม่เห็นใจแน่พี่นี่นาหันแย่คงไม่แก่ไปตามลำพังพอ
อันเนี้ยยากเลย มีน้ำพุ่งขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือว่าเพลงมันต้องมีเพราะว่าจังหวะต้องได้
ครับ
พี่ก็เป็นเหมือนว่าให้ทำนอง
ใช่
แล้วคนที่จึงจึงจึงโจ้จึงจึงอ่ะไอ้จึงจึงจึงโจ้จึงจึงจึงเนี่ยสี่ทีนะจึงจึงจึงโจ้จึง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 แต่มาอย่างเงี้ยเอาจริงๆใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
จึงจึงจึงโจ้จึงจึงจึงแต่พอมาเร็วจึงโจ้จึงจึงจึง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ผมว่าเหนื่อยทุกส่วนไม่ใช่แค่เหนื่อยตรงนี้นะ
ใช่
ข้างล่างผมเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเหนื่อย
เป็นคนเหล็กคนไทยอีสานทำแต่งานละที่ขายแรงกาย มุงข่าวกรุงละเทพติวิไลลุยลามชายละชาติพัฒนา คือดีมาละของคนบ้านนอก คนบางก่อพ่อ
แล้วเรารู้ได้ไงพอไม่พอพี่พี่โนตพี่
ก็เราเราดูระดับไปแล้วครับ
หัวเข็ม
อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
คือว่าขามันจะลื่นๆอ่ะต้องมีนี่คอยจับนะ
ใช่ น้องเอ๋ยน้องจะไปไหนบ้านไกลไม่ไกลพี่จะไปส่งบ้านพี่อยู่วัดลำโพงลับลาจากการพลละขับรถไฟสงกรารไปดีที่บ้านละผู้โดยสารกันบ้านท่าไทยพอ
อันเนี้ยไอ้บ้านมันสั้นนิดเดียวแต่ได้เพลงเหมือนกัน
ใช่อืม รถยนต์รถเมล์รถไฟและบุคคลลังไหลสู่ชนบทน้องเอ๋ยพี่กออีสานจมูกบานบาละชอบทานปลาแดก เห็นเธอตั้งแต่ครั้งแรกพ่อ วันนี้หลับสบายเลยครับ
หลับสบายแน่นอน
แน่นอน
ได้ประโยชน์
เขียนไปไปฝากไว้ บอกคนทั้งหลายว่าอย่าขายที่นานำทรัพย์สินเงินตาจะขายที่นาจะตีตัวเครื่องบินจะไปท่าอุตาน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 าดานตาดาดา
ป้าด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 าป้าดา
บอกเมียและลูกน้อยคอยพ่อ
พี่นาฏเนี่ยแกะแม่ทางโซโล่ตาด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 าเนี่ย เขาจะหลบซ้ายหลบขวา
ใช่ต้องหลบกันเอง เขาจะรู้กันครับ
ล้างมือก่อนพี่ล้างมือ
นี่ผ่านไปสิบเจ็ดนาทีนะ
สิบเจ็ดนาทีได้
สิบกว่าต้นครับ
เยอะ ทีมงานคุณภาพจริงๆนะครับ มันได้เห็นถึงความสามัคคีและความเป็นเข้าจังหวะจริงๆ
ใช่
ถ้าคุณไม่มีจังหวะในหัวใจ
บอกไม่ลาลูกน้อย
ยากมาก
คอยพี่น้อยละพ่อหน่อยเถิดนะ อีกไม่นานกลับมา เยี่ยมราชาเงินทองล้นพ่อ
ผมดึงผมดึงเก่งให้พี่เขาละซ้ายหลบขวา
อ่าลงไปลงไประวังตกรูพี่ดิ
คำว่าหลบซ้ายหลบขวาคือว่าพอทำเสร็จปุ๊บซ้ายทำเสร็จอีกหนึ่งขวา
ใช่ใช่
อันนี้เป็นอันที่บางทีอาจจะดูว่ายากแต่อาจจะไม่ยากก็ได้ถ้ามันลงบึ๊บเลย
ใช่ครับใช่
ลองต้องดู แต่ผมเดาว่ายากเพราะพื้นที่แถวนี้เหมือนจะแข็งกว่า
โยโยระวังหัวเข็มนะโย
ใช่ มันติดมะพร้าวครับมันมีมะพร้าว
ติดกับอ่า ข้างในมีมะพร้าวอยู่เหรอ
ใช่ มีต้นมีรากมะพร้าวแล้วก็มีต้นมะพร้าวอยู่ด้วยนั่นน่ะรากมะพร้าว
รากเหรอ นั่นไงมันจะยากตรงนี้ แต่ลงไปแล้วบวบครับ
อีกไม่นานกลับมาเยี่ยมราชาเงินทองล้นกาย อยากมีโทรทัศน์วิทยุและสาตลิโอบ้านเดิกหลังโตโต โออะโอไม้นะน้องหนาตาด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 านตาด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 านตาอุดีถึงแดจะล้อเล่าความได้ละอายก็ จะยอมอดเราเอาเงินตาโสมจากความจิตใจพ่อ
มีความสุขมาก
ระวังมือ
มีความสุข พี่ว่าพี่บอกเอิร์ธสดชื่นมามีความสุข
สดชื่นสมชื่อ
สดชื่นนะ
ตาดาดาดาตาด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 าตาเดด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 าสองเดินหน้าไปตาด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 าเดดาตาดาดาดาตาดาเดดาเดดาพ่อ
การต่อเพลงก็สุดยอด เขารู้กันเอง
ระวังระวัง
ไปนะไปลงไปนะฟ้าฟ้าเขาหน่อย
อืม
แล้วมีไปร้องคาราโอเกะกันไหมครับ
กลับบ้านไปก็ไปนั่งคุยกันเฉยๆครับ
ไม่ไม่ร้องแล้ว
ครับ
ไม่ไม่ร้องเพลงแล้วไปที่อื่น
หอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำมาแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้โหลดพ่อ
หลบซ้ายหลบขวานี่ฟังนะ
มานี่มานี่มานี่
บริการเพิ่มพลังให้ลดลาคนก็พานำมาเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน ตื่นแต่เช้าก็กลัวไม่ทัน ถ้าตื่นสายก็พอรู้กันราคาแรงเหล่านั้นมันสำคัญจริงเอ่ยมาโลทีบก็วิ่งลงลงพาพ่อวาง
เขาจะมีรูนะให้มันเข้าพอดี
จะมีเหล็กคอยเป็นเดือยครับ
เอามีจะมีรูคอย
เป็นเดือยเป็นเดือย
เป็นเดือยอ่ะ เป็นเดือย อ่ะคนเดียวเลยนะครับ เสร็จเลยครับ
มีแต่เพียงพื้นฟ้าพระสุธาไว้เป็นเพื่อนยากพ่อ
ฮะ
พอแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทำอะไรเลย บางอันมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
ซ้ายเหรอ
พระสุธาไว้เป็นเพื่อนยากถ้าเก็บความลำบากและยากจนโอดทนไว้ในใจละหกละเหินเดิน
ไม่มีจุดหมา
ดึงโตดึงดึงดึงโตดึงดึงโตดึงดึงดึงโตดึงดึงโตดึงดึงดึงโตถึงเดินเดินเดินกินก็กินแต่น้อยกลัวเพื่องว่าพยากรโลก
ยว่าที่เดียวใหญ่ก็อย่า
ที่มองตามเฮาโตกว่าโลกนี้แบ่งไม่เท่าเทียม
แบ่งไม่เท่าเทียมกัน
ว่าสุดแต่เล่าขาพ่อ
เป็นงานที่ผมนับถือมากอาชีพนี้ สุดยอดทั้งแรงงาน
รูมันอยู่ตรงนี้หรือยังไง
ทั้งความสามัคคีนะครับ ว่าง ทำคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะครับ ใช้พลังเยอะมาก
ใช่
ใช้ความสามัคคีเยอะมาก เขาเรียกว่าญาติเหงื่อนั้นน่ะ คือเงิน มันเป็นเหงื่อล้วน
อยากเหงื่อท่วมตัวท่วมหัวต้มกาย ถ้าเหงื่อที่ลิ้นไหลคือแรงงานของคนทำกิน เราส่งเจ้าเล่าเรียนให้ภาคเพียรและด้วยทุกๆสิ่ง ละเมือนตัวจะกินละไม่คอยอิ่มแต่คอยลูกสบายพ่อ
ๆสุดยอด จะบอกว่าที่เราเห็นว่าที่
ไม่หน่อยไม่หน่อย
คุณตากล้อง
ตัวจะกินนะไม่คอยอิ่มแต่คอยลูกสบายและทนหาบของขายเหงื่อท่วมกายไม่เคยจะท้อและถึงแดดจะเผาจะร้อนเพียงใดไม่เคยจะลา เก็บเงินค่าเธอพ่อ
เขาทำอย่างเงี้ยมาตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามขุดยก
ไปละสงกรารปีนี้ที่พาละผู้โดยสารกันบ้านจะไทยอโลดพ่อ
น้ำมา
มันหลุดมะพร้าวไปไง มันหลุดมะพร้าว
มีมีที่ไหนที่เราไปไปตอกข้างๆส้วมอย่างนี้มีไหม
มี
แล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โห
รุดขึ้นมา
บางทีต้องเอามือลงไปโกย ใช่ รถยนต์รถเมล์รถไฟละบุคคลลังลายสู่ชนบทถ้าน้องเอ๋ยพี่ก็อีสานจมูกบานบานละชอบทานปลาแดก เห็นเธอตั้งแต่ครั้งแรก พี่บอกตามตรงว่าใจเต้นตูมตาม สวยจริงละแม่ยิงตายเดียวจะชวนไปที่พ่อ ไปชมปราสาทเมืองตามละชมเก่าพนมลุงละทับหลังนาลายชึกชากชึกพ่อ
อ้าวเพิ่งมา
ดึงโตดึงดึงโตดึงดึงโตดึงดึงดึงโตดึงดึงโตดึงดึงดึงโตดึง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 พ่อ
ยอดหลังๆลื่นหลังๆลื่น
มันหลุดมะพร้าวไปไงมันเป็นบ่อ
เพราะว่าจังหวะที่ว่ามันเข้ายากนะมันคือมีต้นมะพร้าวข้างใต้
ใช่ครับ
ตรงนี้ไม่มีต้นมะพร้าวตรงนี้
อกหักอีกแล้ว อีกแล้วเจ้าสาวคนนา
แล้วเจ้าสาคุณา
แม่น้องนางพ่อ
แม่น้องนางผ่านปากจากมาให้กลายเป็นอื่นทำดวงใจน้อยน้อยผมร้องได้เข้าของเขาทุกซิงเกิล
ละเมอคอยดูคำวันคื
เมื่อร้อยกันทุกวันเกิ
นละฟ้าโฟนละเออลมลอยและแห้งเหี่ยวใจให้พ่อจ้า
นฟ้าฝนสะเอื นเริ่มร้อนก็เหี่ยวใจหาย จะหาเมียสักคน
อ่าเดิน
ห้าคน
ครับ เดินดี
สักคน
ๆรวยจน
รวยจนไม่สนใจ
จะลากไปจนตาย
เธอรักไปจนตาย
ลีลายไม่หายพ่อ
นี่ไรไม่ให้ อ่า
ได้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 
เขารับงานแล้วผมอะ
เอาแซมใส่หน่อยนะ
ได้เข้าทีมแล้ว
เหนื่อยจริงพี่งานเนี่ย โคตรเหนื่อย
มา เพลงอะไรไม่รู้ผมร้องผมต่อได้ทุกเพลง
วันนี้เราไปเอาเหนือกัน
ดึงโต
จะไปไหวป้า
ดึงดึงโตดึงดึงโตดึงดึงดึงโตดึงพ่อ
ไอ้พร เพื่อนเพื่อน
อยากจะไปเที่ยวดอก
ดึงโตดึงดึงดึงโตดึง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 โตดึงดึงดึงพ่อ
จะพอไปถึงก็เบิ้ลน้ำมันครึ่งชั่วโมง ปกติเขาทำนานกว่านี้มาเอาจริง อาชีพนี้ทำมากี่ปีแล้ว
ผมทำมาร่วมตกเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วครับทำตั้งแต่สิบขวบอ่ะ
สิบตั้งแต่สิบขวบ คือพี่ออกไปช่วยตั้งแต่รุ่นพ่อ
ใช่พ่อผมรับเหมา และคราวนี้พ่อผมก็ได้เสียไปแล้วปุ๊บ
อ่า
อ่า ผมก็มารับต่อ ก็มันเครื่องมันเข้าไม่ได้ ที่มันแคบ
คือเห็นไหมสังเกตมาว่าที่อ่ะ
ใช่ที่มันไม่อำนวย
ที่จะแคบ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าตอกเสาเข็มแบบ
ใช่ แรงคน
แรงคน
ใช่
แบบโบราณโบราณ
ใช่ครับ
คือสมัยก่อนโบราณโบราณใช้แบบนี้
ใช่ครับ
แต่สมัยนี้ยังใช้อยู่เพราะว่าที่แคบ
ใช้อยู่ ใช่ครับ
แล้วค่าใช้จ่ายกับระหว่างเครื่องกับคนอันไหน
ก
ประหยัดต้น็ทุนกว่ากันโหก็คือพี่เห็นคุณพ่อทำมาก็ทำมาต่อ
ใช่ ก็ถ้าเครื่องมันตอกได้ยาวกว่า แต่อันนี้อันนี้เขาแค่ทำแบบว่ารับพื้นรับอะไรเฉย
ยากว่า อารมณ์แบบว่าเราต่อเติม
ใช่
เครื่องมือพวกเจาะครับ
พัวจอบ
เจาะเจาะเจาะ
พัวเจาะไอ้ที่ที่พี่เขาไปเจาะมาจนมือเขาดูดิ
นี่ครับคือเป็นอีงับอีงับอีงับเขาเรียกภาษาเนี่ยผมได้จับ
ฮะ อีงับ แล้วมันเป็นงับอะไรครับ
อีงับ คืองับดินผมจะงับดินแบบเนี้ยพี่
อ่ะลองดูครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดู
นี่งับ
นี่งับอย่างนี้ นี่ครับ นี่งับแบบนี้ครับ
งับไปอย่างเงี้ย
ครับ
สองเมตรกว่า
ใช่ครับ เพื่อให้ถึงดินเนี่ยสมมติ
ขอโทษนะครับ ดูครับ พี่ครับโชว์ครับ
ใช่ครับมันมันกว่าจะถึงดินกว่าเรางับยังไงนะใช่ครับ
ทำไงอะทำอย่างนี้เหรอ อย่างนี้ก่อน
ใช่ครับ
จับอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ แล้วก็จับบีบอย่างนี้ครับ
อ๋อแต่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 ตอนตอนตอนลงงี้ไปก่อนไง
ใช่ครับตอนลงก็ต้องอ้าแบบนี้ครับนี่
อ๋อเข้าใจเข้าใจละ
อ้าแบบนี้ครับ
โห
พออ้าเสร็จเราก็บีบ
แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
ลงปุ๊บ
ครับ แล้วก็บีบนั่นนะครับ ต้องบีบให้สุดครับ
โอ้โหได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ่า
บอกแล้วเยอะบอกแล้วคนไม่เคยทำมาหาดูง่ายง่ายๆแต่มันยาก
แล้วก็ต้องบีบให้เสร็จพี่ เห็นไหมมันต้องบีบลงไปอีกครับ
เฮ้ย มันไม่ใช่ง่ายนะครับ ดูจริงๆ
ครับปึ๊บอืม
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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 
อ้าวเอาเลยครับระวังนะพี่
หนึ่งสองเฮ้ย พี่นะพี่พี่พี่โน้ตดี
อ่าแล้วคืออันนี้
บีบแล้วบีบแล้วมันไม่ได้ว่ะ
นี่นะครับเป็นแบบนี้ปึ๊บแล้วก็บีบมาแบบนี้ครับ
เขาสลับมือด้วย
สลับมือแล้วหมุน รู้แล้ว
นี่
สลับมือแล้วหมุนที โอเค
อ้าว
โอ้โหเป็นงานที่สุดยอดจริง แล้วก็หมุนหน่อย
ครับ
โอเค ได้
นี่คืออีแท็กครับพี่ใกล้ๆมือเลยครับ
อีแท่น
อีแท็กอีแท็ก
อีแทกก็คือกระแทก
สมมติเราเจอหินอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็แท็กอย่างนี้ แท็กแท็กตามรู
คุณนึงคิดดูว่าทีมงานเนี้ย
เนี่ยครับ
เขาเจาะไปสองเมตรกว่า
ทำงานมีรอยยิ้มก็มีความสุขแล้วครับผมว่า
ทำงานมีรอยยิ้ม การงานสิ่งใดทำด้วยความสุขความรัก
ใช่
ความสุขคือการได้ทำงาน
ใช่ครับ
มีรอยยิ้ม
ใช่
และทำเพื่อครอบครัวความสุขของพี่ครับ
ครอบครัว
คือลูกครับ
ลูกโอ้โหชอบมากเลย
ครับ แล้วก็แฟนครับ
แล้วก็แฟน
ก็คือทำมาพอท้อก็คิดถึงหน้าลูกไว้
ท้อคิดถึงหน้าลูกไว้
ครับ
แล้วก็เลยไม่ถอย
ไม่ถอยครับ
สู้ต่อไปแบบคนข้างหลังยังคอย
ใช่ครับ
โอ้
สู้ต่อไปครับ
โห สุดยอดนี่เราจะชื่นขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับ พี่ปิ่มนะครับ คุณพี่ปิ่มครับ
คิดนานเลยครับ
ผมมาทำงานเขานะ แต่ผมมาให้ค่าตัวเขาอ่ะแบ่งกันนะครับ ทุกคนเลยครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวครับครับครับ
ขอบคุณมากเลยที่มาให้ความสุขครับพี่
ขอบคุณครับ นี่เขาบอกว่าวันนี้เจอเอิร์ธพี่เอิร์ธเป็นไงบ้าง
สดชื่นมากเลย
ใครเคยดูเอิร์ธสดชื่นไหม
ดูดู
ดู ดู
ดูหมดเลยครับผม
ดีใจครับพี่
ดีใจ
ครับ
ทำไมถึงชอบดูเอิร์ธสดชื่น
อะไร
มันมีของแปลก
ดีพี่พี่ช่วยคนได้เยอะมากอะ
อ่า
ดูแล้วเพลินนะครับ มีความสุขมากเลยอะ
ดูแลวเพลิน มีความสุข
ยิ้มไปอะดูไปยิ้มไปอะ
ชอบดูครับชอบดูพี่เอิร์ธครับ
ชอบดู แล้ววันเนี้ยมามา
แบบกันเองด้วย
กันเอง
เอิร์ธคนแรกเลย
แล้วงงไหมผมจอดรถแนบปึ้ง แล้ว
ใช่นี่คนนี้พามายังไม่บอกเลยครับ
พอตอน ไม่ยอมบอกใครเลย
ไม่บอกผมเลย
ผมจอดรถแนบอะเขาบอกเออสดชื่นเออสดชื่นเออสดชื่น
จำหน้าได้
ผมเดินเข้าบ้านไปขออนุญาตเจ้าของบ้านนะครับ
คิดว่าพี่มาแป๊บนึงแล้วก็กลับอะไรแบบเนี้ย
แล้วเจอผมไปยัน
โอ้โหลุยเหมือนกัน ยันจบงานเลยอ่ะ
ยันจบ
กันเองมากเลย
เอายันจบ เก่งจริง ๆ สามัคคีจริง ๆ เป็นอาชีพที่ผมนับถือมากๆ ทึ่งมากๆ และทำอะไรการสิ่งใดคุณทำด้วยความสุขความรัก
ใช่เดี๋ยวมายิ้มเยอะหน่อย
นะ ยิ้มเยอะหน่อย
ยิ้มเยอะหน่อย
ใครอยาก
อ่าใครสนใจติดต่อได้นะครับอ่าตามหลังเสื้อเลย ตอกเสาเข็มแรงคน แล้วก็เข็มไม้เข็มปูน รับตอกหมดแล้วก็รับขุดท่อน้ำทิ้ง ขุดถังบำบัด รับทุบปูน ตัดหัวเสาเข็ม
อ่า
ตัดต้นไม้แล้วก็รื้อบ้านหรือบ้านปูนบ้านไม้ ทุบปูนเทปูนทำหมดทุกอย่างครับ
รับหมด
แล้วก็รับหมดทุกอย่าง
ที่ใช้แรง
ที่ใช้แรงคน
อ่า
ของหนักก็รับยกอยู่ทุกอย่างหมด
ติดต่อยังไงครับ
เบอร์โทร 091 ครับ 807 9603 ช่างนาดครับ
ย้ำอีกทีครับ
091 807 9603 ช่างนาดครับแล้วก็
เบอร์พี่โน้ต
061 6711 711 ช่างโน้ตครับ 061 6711
ก่อนจากกันหนึ่งซิงเกิลครับ เอ้า
ตีดาดาตาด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 าตาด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 าตาดาดาดาตาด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 า
ขอให้ทุกคน
สดชื่น.